บูชาต๋าแหลวคืออะไรไปดูด้วยกันค่ะ บูชาต๋าแหลวเนี่ยเป็นพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็เป็นความเชื่อพื้นเมืองของชาวภาคเหนือนะคะหรือว่าชาวล้านนานั่นเองตาแหลวหกเหลี่ยมเนี่ยจะสานด้วยไม้ไผ่เป็นสัญลักษณ์ของตาหรือว่าการมองเห็นสัจธรรมค่ะบางตำราก็อธิบายว่าการบูชาพระพุทธเจ้าในหกทิศทิศเหนือใต้ออกตกบนล่างนะคะเพื่อปกป้องคุ้มครองจากภัยทั้งหกด้านหรือบางก็เปรียบเทียบกับพระหกประการนะคะเช่นศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นนะคะตัวโครงตาแหลวเนี่ยจะทำจากไม้ไผ่ผ่าซีกนำมาสานเป็นรูปหกเหลี่ยมแล้วก็มีการประดับด้วยกระดาษสีหรือว่าลวดลายตามประเพณีนะคะนิยมจะแขวนตามบ้านวัดหรือว่าศาลาในช่วงงานบุญใหญ่โดยเฉพาะงานยี่เป็งหรือว่างานออกพรรษานั่นแหละค่ะสรุปง่ายๆนะคะไม้ไผ่สานหกเหลี่ยมเนี่ยเขาก็เรียกว่าตาแหลวแบบดั้งเดิมนะคะใช้แขวนบูชาเพื่อขอแสงสว่างในชีวิตแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะมักใช้ในงานออกพรรษายี่เป็งหรือว่าเทศกาลต่างๆทางศาสนา ส่วนของขั้นตอนการบูชาของที่วัดศรีสุพรรณนะคะก็ให้หยิบตาแหลวมาคนละหนึ่งชิ้นนะคะใส่ปัจจัยทำบุญตามศรัทธาลงในตู้แล้วก็เขียนชื่อลงไปจากนั้นก็อธิษฐานค่ะโดยในคำอธิษฐานเนี่ย ห้ามให้มีคำว่าอย่านะคะอย่าอย่างเช่นอย่าใช้คำว่าอย่าเจ็บอย่าจนนะคะให้ใช้คำว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่างนี้นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้นำตาแหลวไม้ไผ่เนี่ยไปผูกไว้กับตัวไม้ไผ่นะคะแล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ